ดีค่ะ มาพบกับพี่นุ่นและนิวตั้นอีกแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
กับช่อง kids plus tv ค่ะ วันนี้นะคะพวกเราก็จะมีอะไรมาแนะนำให้เพื่อนๆดูนะคะเป็นเจ้าหมาดุค่ะ
ที่น่ากลัวที่สุดเลยครับ ถ้ามาป่าก็ได้
ไม่ใช่หมาป่าค่ะ เป็นหมาธรรมดาค่ะ แต่ดุมากเลยนะ
แต่ว่าดูแบบไหน
ดุแบบ จะกัดคนอ่ะ
ดู
น่ากลัวไหม
น่ากลัว
ดูข้างๆกันเลย เดี๋ยวพวกเรามาเปิดพร้อมกันเลยนะคะ
เราจะกลัวแค่ไหน
กับเจ้าหมาดุนี่นะคะ
อู้ย
โอ้ย
โอ้ย
มีแค่เจ้าหมาตัวเดียว
แล้วก็มีกระดูกไหม
ไม่มีหมดแหละ ขออนุญาตเก็บกล่องกันนะคะ นี่นะคะพอเราก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้
ต่อไปก
เจ้าหมาดุ
็ทำให้หมาหลับก่อนนะครับ
ใช่จะทำให้เจ้าหมาหลับก่อนนะคะ
หมาป่าหลับก่อน โดนขึ้นมา
มันก็ขึ้นมาเพราะว่าถ้าจะไปแย่งกระดูกมันที่อันอ้าวมันก็จะขึ้นมาแบบนี้นั่นแหละค่ะ
จะเกิดเป็นผิดเลย
มา กระเด็นขึ้นมาแบบนี้เลยยังไม่ได้กดเลยนะคะเพื่อนๆใช่เมื่อกี้พี่มันเผลอกด
ตัวนึงคนตรงนี้เปล่า
<laughs> จึงได้ ทำไมเจ้าหมานี่มันไม่อยู่นิ่งจริงๆเลยอ่ะ
มันคือหมาที่จับยีดีก็
มา อาจารย์ ใครจะเกิดคนแรก
เอาเกิดขึ้นมาเองอ่ะ
ยังไงอ่ะ
ใช่ได้ไงอ่ะหรือว่ามันกันรู้ว่ามันหัวใจกระเด้ง
หรือว่า เอาไป ใครเกิดคนแรก
เฮ้ยเราได้แค่กดแบบไม่เสือมันโต
เอ้าก็แต่ถ้าแต่กดจริงๆแต่ก็กดแบบแรงๆหรือแต่ก็กดแบบแรงๆหรือไม่กดแบบช้าๆเอาไป หมามันก็จะกระเด็นขึ้นมาแบบนี้นะคะ
หมาตัวนี้มัน
ดุมากมาก
เอาว่ามาว่ามันนอนแล้วหัวใจมันก็หรือว่าหัวใจคิดว่ามัน
หรือว่ามีคนมาแย่งอาหารมัน
เย็น มันก็
เอาตาใครก่อน
เอาไปนอนก่อน
ไม่ใช่ให้นอน
แล้วดูว่าจะให้หน้าจอโตกลับมาแล้ว บอกว่าเรากลับมาขึ้นมาเราเดินไม่ได้
ใครก่อนใครก่อน
เอา
อย่าเล่นตัวหมาระวังหมามันกระโดดขึ้นมาอีกเด้อ
เดินอ้อ โอ้มือกระดิ่งมา
ตั้นนิตั้นกดก่อนอ่ะกดก่อนเร็วๆรีบกด
นี่ไงเนี่ย
เลย
ตรงนี้
จ้า
จะไม่หันสี จ้า มันก็แบ่งกันเลยนะ
อะไรเนี่ย
แต่ว่า
ใครจะกดก่อน
มันก็กดก็ไม่เหมือนนิ้วชี้ บอกว่าถ้านิ้วก็
มาเลย
โอ้มาดิ
อย่าลืมกดติดตามได้นะคะบ๊ายบายค่ะ หมาดุนะคะแล้วมากับแก้วค่ะ
อะไรอ่ะ
นิวตัน นิวตันถูกงับนิ้วนะแก
อ๋อตีเดาตั้งได้กระดูกเลยมันไม่มีก็
บ๊ายบาย